โตเกียวมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยสามสิบหก กับการตั้งแก๊งใหม่ของทาเคมิจิเพื่อต่อสู้กับแก๊งไมกี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับเป็นมังงะนะครับของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยสามสิบหก ซึ่งตอนนี้ถือว่าเด็ดและสำคัญมากๆเพราะจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับของเพลงของเรื่องอย่างทาเคมิจิแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage แต่หากว่ากดแล้วนะครับก็ไปรับชมความสนุกความมันของมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยสามสิบหก เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่ฮีนะนั้นนะครับได้ให้ทาเคมิจินั้นระบายความในใจของตนเองนะครับหลังจากนั้นทั้งสองคนนะครับก็ขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับของตัวโรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะไปดูพลุหรือดอกไม้ไฟกันซึ่งแน่นอนทั้งสองคนต่างตื่นเต้นนะครับกับภาพที่ได้เห็นนะครับเพราะว่าจะเป็นดอกไม้ไฟมากมายเลยนะครับเต็มท้องฟ้านะครับเป็นภาพที่สวยงามสุดๆโดยฮีนะนะครับที่นั่งคู่กับทาเคมิจินะครับเธอนั้นก็หัวนะครับซบที่ไหล่ของทาเคมิจิและเธอนั้นก็ได้พูดกับทาเคมิจิในทันทีนี่ทาเคมิจิเธอจำได้หรือเปล่าครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับตอนที่เรานั้นไปดูดอกไม้ไฟบนตัวดาดฟ้าของบ้านฉันเลยนะเธอยังจำได้หรือเปล่าทาเคมิจิเลยตอบกลับไปในทันทีจำได้สิในตอนนั้นเนี่ยฉันเนี่ยตั้งใจจะจับมือของเธอนะฮินะแต่ว่านาโอโตะนั้นเนี่ยดันเข้ามาขวางเสียก่อนและทาเคมิจินะครับเขาก็พูดต่อนะครับกับฮินะนี่ฮินะเธอฟังฉันเอาไว้นะฉันจะพยายามอย่างหนักเลยที่จะปกป้องเธอและแน่นอนกว่าที่ฉันนั้นจะมาถึงจุดนี้ได้ก็มีเพื่อนๆของฉันผู้คนรอบตัวฉันนี่แหละในการช่วยและสนับสนุนฉันจนสามารถมาถึงจุดนี้ได้และมันยิ่งทำให้ฉันนั้นต้องมีคนที่ช่วยเหลือเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกเลยว่าไมกี้นั้นสามารถช่วยทุกคนที่ฉันเนี่ยอยากจะช่วยเอาไว้ได้และนี่แหละมันก็คือเหตุผลทั้งหมดเลยว่าทำไมกันฉันนั้นถึงไม่ยอมทอดทิ้งในตัวของไมกี้ฉันไม่ยอมให้ไมกี้นั้นต้องเข้าสู่ด้านมืดเพียงแค่คนคนเดียวหรอกว่าแต่ว่าฮีนะเธอจำสิ่งที่เธอพูดกับฉันที่ศาลเจ้าได้ไหมล่ะในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ดราเคนฉันเนี่ยไม่ใช่ไมกี้คุงแต่ทาเคมิจิก็คือทาเคมิจินี่แหละฮีนะนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยเล่นมุกกลับแหละครับว่าฉันเคยพูดแบบนั้นด้วยหรอนะครับแล้วก็สีหน้าที่เขินอายนะครับกับสิ่งที่เธอเคยพูดกับทาเคมิจิในอดีตนะครับมันตอกย้ำอยู่ภายในทาเคมิจินะครับจนถึงทุกวันนี้ทาเคมิจินะครับก็เลยนึกถึงตนเองนะครับว่าเป็นคนที่อ่อนแอก่อนหน้านี้นะครับแต่เป็นคนที่มีความพยายามสุดๆเลยและเขานั้นก็ตะโกนนะครับแล้วก็พูดให้ฮีนะนะครับได้ฟังแหละครับว่าก่อตัวฉันน่ะคือฮานากาคิทาเคมิจิฉันคนนี้แหละเป็นคนที่พึ่งพาแต่คนอื่นฉันจะพาทุกคนที่เกี่ยวข้องกับไมกี้ต้องพาไมกี้นั้นกลับมาหาพวกเราเหมือนเดิมให้ได้ฉันว่าฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะฮีนะฉันจะสร้างแก๊งของฉันเองและจะเป็นแก๊งที่ดีที่สุดซึ่งแน่นอนนะครับความหมายของทาเคมิจินั้นเขาจะตั้งแก๊งขึ้นมานะครับเพื่อทำการทวงคืนไมกี้กลับมาให้ได้และการผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับหลังจากวันนะครับที่ทาเคมิจินั้นมีความตั้งใจจะตั้งแก๊งของตนเองขึ้นมา เขานั้นนะครับหายบาดเจ็บแล้วนะครับและพร้อมจะทำภารกิจในการตั้งแก๊งของตนเองก่อนอื่นเลยฉันเนี่ยจะตั้งแก๊งของตนเองว่าแต่ว่าเนี่ยฉันจะต้องหาสมาชิกเสียก่อนซึ่งแน่นอนสมาชิกคนแรกคนนั้นจะต้องเป็นจีฟูยุโดยทั้งสองคนนะครับก็มาเจอหน้ากันนะครับทาเคมิจิมาหาจีฟูยุนะครับจีฟูยุนั้นเมื่อเห็นทาเคมิจินะครับก็คิดว่าทาเคมิจินั้นเนี่ยจะมาต่อยกลับหรือเปล่านะครับเพราะหนที่แล้วจีฟูยุนั้นนะครับดันไปพูดจาไม่ดีนะครับกับทาเคมิจิโดยทาเคมิจินะครับพูดขอโทษนะครับกับจีฟูยุนะครับแบบว่าสิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่เหมือนไม่ใช่ตัวเขาเลยแต่จีฟูยุนั้นนะครับบอกว่าถ้าหากจะมาพูดเรื่องนี้แล้วก็นะครับกลับบ้านไปเสียดีกว่าทาเคมิจิจึงไม่รอช้านะครับรีบพูดจุดประสงค์ของตนเองนะครับให้จีฟูยุได้ฟังเออจีฟูยุจริงๆแล้วเนี่ยฉันมาที่นี่เนี่ยเพราะฉันเนี่ยอยากจะสร้างแก๊งของตนเองด้วยแก๊งของฉันนั้นน่ะจะมาต่อสู้กับแก๊งคันโตมันจิไคฉันรู้นะสิ่งที่ฉันขอกับนายเนี่ยมันอาจจะดูมากไปแต่ได้โปรดเถอะช่วยร่วมมือกับฉันทีจีฟูยุจีฟูยุนะครับที่หันหลังให้ทาเคมิจินะครับก็เลยพูดตอบกลับไปฉันว่านายเนี่ยมาช้าไปหน่อยนะทาเคมิจิฉันเนี่ยจะต้องไปส่งจดหมายลาออกจากงานเสียก่อนเพราะฉันไม่อยากให้ร้านของฉันเนี่ยมีปัญหาเข้าใจหรือเปล่ารอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคู่หูของฉันทาเคมิจิเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ร้องไห้นะครับแล้วก็โผล่เข้าไปก่อนนะครับในตัวของจีฟูยุใหญ่เลยนะครับจีฟูยุก็ด่าเลยเลยครับว่าไอ้บ้าเอ้ยอย่าร้องเสียงดังแบบนั้นสิและการถูกตัดไปนะครับเป็นจีฟูยุกับทางด้านทาเคมิจินั้นกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับโดยจีฟูยุบอกแล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยมีชื่อแก๊งในใจอยู่แล้วนะครับโดยชื่อแก๊งว่า Thousand Winter ซึ่งชื่อว่า Thousand Winter นั้นนะครับมันมีความหมายนะครับเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมซึ่งถ้าแปลตรงตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับมันจะชื่อว่าจีฟูยุนะครับก็คือจีฟูยุเนี่ยเอาชื่อของตนเองนะครับมาตั้งเป็นชื่อแก๊งซึ่งจีฟูยุดูภูมิใจกับชื่อนี้มากเลยนะครับและบอกเลยเลยครับว่าเป็นไงล่ะชื่อเนี่ยดูเท่ใช่ไหมล่ะอีกทั้งจีฟูยุก็บอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยแอบคิดโลโก้ให้แก๊งด้วยละแต่ทาเคมิจิก็แอบบ่นๆแหละครับว่าฉันว่าชื่อมันยาวเกินไปหรือเปล่าเวลาพวกเราตะโกนแบบเท่ๆเนี่ยมันจะดูลำบากเกินไปหรือเปล่าจีฟูยุก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันเนี่ยชอบชื่อนี้ใช้ชื่อนี้แหละแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยสามสิบหก นะครับโอ้โหน่าจะเดือดเลยนะเพราะว่าทาเคมิจินั้นนะครับกำลังจะตั้งแก๊งใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งน่าจะรวบรวมนะครับอดีตของแก๊งโตมันเนี่ยในการไปต่อสู้นะครับกับแก๊งคันโตมันจิไคนะครับที่มีทางด้านของไมกี้เป็นผู้นำซึ่งแน่นอนแก๊งใหม่นี้นะครับโอ้โหผมว่าน่าดูเดือดเลยนะครับทาเคมิจิจะเอาอะไรไปวัดนะครับกับทางด้านไมกี้เราก็ต้องรอในการรับชมกันเดี๋ยวผมทำคลิปวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยนะในวันพรุ่งนี้เตรียมในการรับชมได้เลยนะครับเป็นประเด็นที่ผมอยากจะคุยมานานและเกี่ยวกับแก๊งใหม่นะครับของทาเคมิจิแต่ก่อนอื่นเลยนะครับหากใครแบบว่าอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ request มาเดี๋ยวผมจะทำให้เกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับปีนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะเรานะครับจะทำเนื้อหาตรงนี้เนี่ยจัดเต็มมากยิ่งขึ้นและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ